สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในช่อง The Cook Cook เราพักกันไปนะครับ เป็นอาทิตย์นะ ตั้งแต่ช่องเก่าเนี่ยเราโบยบินไปนะครับ ก็ช่องเก่าโอ้โหโดนไป2ช่องแล้วนะ สร้างมาใหม่ในระยะเวลา1เดือน ก็พักไปเลยอาทิตย์หนึ่งนะครับ รอบนี้กลับมาลงนะครับนะ นี่ครับ ผมนี่แหยงเลยนะฮะไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เดี๋ยว ระบบตรวจเจอนะครับ <laughs> ตามนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ 5,000 นะครับ เดี๋ยวใส่ 750 ไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ลงเป็น 300 ไม่รู้ว่าช่องนี้นี่จะอยู่ได้อีกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว จะ มีกลุ่มนะครับ กลุ่มไลน์ เพื่อนๆจะได้รู้นะครับ ว่าถ้าผมสร้างช่องใหม่เนี่ย ก็จะได้แจ้งกันในไลน์ในอะไรอย่างนี้เนาะหรือเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ ดูอีกทีนึงว่าจะยังไง สิงโตมา โอ้แล้วอย่างโล่อย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้กดเลยนะ ผมก็ไม่ได้กดเลยนะ นานเลยครับ อาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่ได้กดเลย พักกายพักใจ ไปฮะ นี่ก็ กดมานี่ยัง ไม่เห็นอะไรเลย ดาบมา โอ้ได้สิงโตนะครับ เข้าฟรี4รอบ เข้าฟรีเข้าฟรี เนี่ยครับโล่เต็มไหม ไม่ได้นะ ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ คำพูดเนี่ยนะ <laughs> อ้าว กดต่อครับ ไม่อยากจะให้มันบินนะ อยากจะให้มันอยู่ยาวๆหน่อยนะ ช่องนี้ เอ้ย อย่าว่าวเยอะดิ ว่าวเยอะนะครับ น่าจะได้ลงหรือเปล่า เบ็ดโอ้โห น่าจะได้ลงเป็น150นะ150ไป เพราะว่า300นี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ ดูดเยอะมาก150ก็ดูด เหลือไว้ให้สักทางนึงเหอะ <laughs> ถ้าดูดทุกทางนี่ ตายแน่ เหลือไว้พี่สักทางนึงเถอะ นี่ก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วก็ยังยิงยาว ถ้าสิงโตมาก็ยังดี โอ้ยแต่ลุ้นยาก เอาไปลองออโต้ดู 10 รอบ เสียงน่าจะดังไปหน่อยนะ เบาเสียงก่อน ลืมเบาเสียงเลย โอ้โห ดูดิ โอ้โห แทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ จากมันเนี่ย เดี๋ยวแก้มือใหม่ ลุยครับ ลุย ก็ เอามาเท่าเดิมนะครับ เป็น 300 ออโต้นะ สัก 20 รอบใส่เลย โอ้ย แถว 3 นะครับ สิงโตลงนี่ก็เต็มกราฟเลยนะ เอา รอบนี้ก็ ดีขึ้นหน่อยนะครับ ก็แลดูดีขึ้นมานิดนึง แต่โล่เนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ ผมพูดเสมอนะ เล่นแต่ละรอบเนี่ยมันต้องมีโล่มาบ้างนะ ถ้าไม่โผล่มาเลยเนี่ย คือมันจะแย่นะครับ ในรอบนั้นน่ะ โล่เต็มเต็มเนี่ยนะ เอามาครับ เข้าแล้วนะครับ ของฟรี 10 ทีไหม โล่จ่อนะครับ ได้แค่ 5 ที มาเรามาลุ้น ไหลดี ขอโล่เต็มหน่อย สักครั้งหนึ่ง ไม่ได้นะครับ ว่าวยาวๆ โอเค ลุ้นกันต่อ 7 ทีนะครับ อยากจะเล่น อยากจะลองเปิดเทอร์โบดูบ้างนะ โอ้โห ดูดิยังไม่ได้เต็มอีกอะ ลายอะนะ นี่ก็ยังไม่เต็มนะครับแต่ลุ้นดาบ ไม่ได้ไม่มา โอ้ไม่รู้จะเอาอะไรไปโชว์คนดูแล้วเนี่ยลายไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ ลอง10ที เทอร์โบ เทอร์โบก็ ดูดไม่แพ้กัน ดูดเยอะกว่าด้วย ขอลองอีกรอบ โอ้โหจ่อขนาดนี้ยังไม่ได้ ท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วล่ะมั้งเรา โอ้โห สุดยอดแห่งความเค็ม ไป ไม่ได้จัดนานนะครับกลับมาจัด โดนชุดใหญ่เลย โดนชุดใหญ่เลย คือว่าวค่อนข้างเยอะนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้กันใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะเจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ